ในชายฝั่งด้านตะวันตกของแอฟริกาใต้ ขึ้นไปทางตอนเหนือของเคปทาวน์ 155 ไมล์ มีเกาะที่วัดความกว้างได้น้อยกว่า 1 ตารางไมล์ กลุ่มหินที่ห่างไกลและไม่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย ถูกซัดด้วยคลื่นใหญ่ยักษ์จากมหาสมุทรแอตแลนติกรอบๆ ที่เป็นที่รู้กันดีว่ามีพายุขนาดใหญ่ นี่เป็นเกาะสำหรับนก ดินแดนที่มีนกทะเลที่อยู่เหนือสุดของแอฟริกาใต้ และเป็นหนึ่งใน 6 สถานที่ในโลกที่นกแกนเน็ตใช้ขยายพันธุ์ แต่ละปีนกดังกล่าวทำรังอยู่ที่นี่เป็นเวลา 10 เดือน ตั้งแต่ที่มาถึงในเดือนสิงหาคมของแต่ละปี พวกมันอพยพจากที่นี่ในช่วงฤดูหนาว เพื่อหนีจากความอันตรายที่เพิ่มขึ้นในช่วงดังกล่าว มันคือช่วงฤดูร้อนที่พวกมันรวมตัวกันเพื่อผสมพันธุ์และมีลูก พวกมันดูอุ้ยอ้ายบนฝั่ง เคปแกนเน็ตมีร่างกายที่หนัก รูปร่างเหมือนกระสุน คอยาว และหัวที่ปราดเปรียวแบบสัตว์เลื้อยคลาน จะงอยปากแหลมคม และตาสีฟ้าที่ดูไม่เข้ากัน จะงอยปากมีขอบที่เหมือนฟันเลื่อยเพื่อจับปลาที่ลื่น ขนสีขาวกับหัวสีทองกันน้ำได้ทั้งหมด เท้าของมันมีสีเขียวอมน้ำเงิน จากเส้นเลือดฝอยที่ทำให้มันอุ่นในน้ำเย็นจัด พวกมันวางเท้าของมันบนไข่เวลามันอยู่ในรังเพื่อทำให้ไข่อุ่น จำนวนที่มากมายของนกแกนเน็ตดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี เกาะนกเป็นอาณานิคมนกที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาใต้ ผู้คนเดินบนกำแพงเก่าของท่าน้ำในช่วงฤดูร้อน แต่พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เยี่ยมชมเกาะในช่วงฤดูหนาว บ่อยครั้งที่ทางเดินที่เชื่อมต่อเกาะกับแผ่นดินถูกน้ำทะเลปกคลุม เนื่องจากมีพายุที่รุนแรงในเวลานี้ ที่ซุ่มดูนกแห่งนี้มีทัศนียภาพที่สวยงามสำหรับการดูนก ในฤดูหนาวคลื่นสูงขึ้นมาครึ่งหนึ่งของโครงสร้างและอาจเป็นอันตรายต่อผู้เยี่ยมชมและสัตว์ นี่คือกลุ่มนกกลุ่มเดียวที่มีการขยายพันธุ์และเชื่อมต่อกับแผ่นดิน และทำให้ผู้คนสามารถเข้าเยี่ยมชมและเฝ้าดูนกที่โดดเด่นเหล่านี้ ย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เกาะแห่งนี้มีอดีตที่วุ่นวายสำหรับเหล่านกและเพื่อนบ้านอย่างแมวน้ำที่กำลังดูแลลูก ผู้คนเคยให้ความสนใจในการเก็บทองคำขาวหรือของเสียที่นกขับถ่ายหรือที่คนทั่วไปเรียกว่ามูลของนกแกนเน็ต ที่อุดมไปด้วยฟอสเฟตและไนเตรตจากการที่นกกินปลา อุจจาระนกถูกใช้เป็นปุ๋ยตั้งแต่ในยุคอินคาและเคยมีมูลค่าดั่งทองคำโดยการทับถมกันสูงถึง 66 ฟุตและมีน้ำหนักเกือบ1 ล้านตัน ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นเหมืองทอง มูลค่าของมูลนกเหล่านี้ทำให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายกับพวกนกแกนเน็ต พวกนกใช้มูลของมันเพื่อสร้างรังที่ปกป้องลูกของมันจากอากาศและจากนักล่า เมื่อมูลถูกนำไปใช้ นกมากมายต้องตายหรือไม่ก็ออกจากเกาะ จำนวนประชากรของแกนเน็ตลดลงอย่างฮวบฮาบ แต่แกนเน็ตก็กลับมาและจำนวนประชากรก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงไม่กี่ปีมานี้ เกาะแห่งนี้มีผู้อาศัยหนาแน่น มันสนับสนุนนกเคปแกนเน็ต นกกาน้ำเล็กกลุ่มเล็กๆ และเป็นแหล่งอนุบาลของแมวน้ำเคปเฟอร์ซิลที่อาศัยอยู่อีกด้านหนึ่งของเกาะ บางครั้งนกเพนกวินแอฟริกาก็มาหยุดพัก เพนกวินแอฟริกันเคยมีให้พบเห็นทั่วไป แต่เมื่อปราศจากแหล่งอาหารที่พึ่งพาได้ และมูลนกสำหรับทำรัง นกเพนกวินก็จากไป มันเป็นช่วงปลายเดือนมกราคม และฤดูผสมพันธุ์ก็เกือบจบลง ไข่ฟักเป็นตัว ลูกนกพร้อมที่จะมีปีก และนกเหล่านี้ต้องเตรียมตัวจากไปสำหรับวงจรต่อไปในชีวิตของมัน เมื่อฤดูร้อนสิ้นสุดลง นกที่ยังไม่โตเต็มวัยถูกผลักออกจากอาณานิคมนกเพื่อให้มันหัดบิน เมื่อพวกมันทำสำเร็จ พวกมันเรียนรู้ที่จะหาปลาด้วยตัวเอง พวกมันเรียนรู้ว่าที่ไหนจะหาอาหารได้ดีที่สุด และยังรู้เรื่องลมและมหาสมุทรที่แปรเปลี่ยน ข้อมูลเหล่านี้จะทำให้พวกมันมีความรู้เมื่อพวกมันกลับมาที่เกาะเมื่อโตเต็มวัย และพร้อมที่จะมีลูกของตัวเอง นกแกนเน็ตพักอาศัยที่นี่เป็นกลุ่มใหญ่ โดยมีจำนวนหลายพันตัว ทุกวันนี้พวกมันมีมากกว่า 5,000 คู่ที่กำลังขยายพันธุ์ พวกมันกลับมาปีแล้วปีเล่าเพื่อขยายพันธุ์ และเพื่อทิ้งมูลของพวกมันอีกชั้นเพื่อใช้ปกคลุมพื้นผิวเรียบแห่งเดียวบนเกาะในการสร้างรัง ลูกนกและนกที่ยังไม่โตเต็มวัยสังเกตจากฝูงนกที่ส่งเสียงดังได้ไม่ยาก ขนของพวกมันมีสีเข้มกว่า พวกมันยังไม่ผลัดเป็นขนสีขาวทั้งตัว และตัวที่แก่กว่ามีขนสีดำบนปีกมากกว่านกโตเต็มวัย พวกมันยังวิวัฒนาการการเคลื่อนไหวหลายแบบเพื่อช่วยลดความเกลี้ยกล่อมในชุมชนหนาแน่นที่พวกมันอาศัยอยู่ คู่นกแกนเน็ตถูกพบบ่อยครั้งว่ากำลังถูจะงอยปากของมันกับคู่ของมัน การจูจีเป็นวิธีการลดความตึงเครียดระหว่างคู่ คู่นกมักจะเสยขนและทำความสะอาดขนให้กัน ซึ่งเป็นอีกวิธีที่จะทำให้นกทั้งสองพอใจในการอยู่ร่วมกัน ที่ตั้งของเกาะมีความเหมาะสมในการเป็นที่ขยายพันธุ์ของนกแกนเน็ต อากาศและกระแสน้ำแรงของ Atlantic ดึงดูดปลามากมายหลายสายพันธุ์ ทำให้ที่แห่งนี้เหมาะสมแก่การพักอาศัยชั่วคราว และการให้อาหารลูกนก รวมทั้งหินในด้านที่หันเข้าหาลมป้องกันนกแกนเน็ตจากมหาสมุทร Atlantic นกที่กำลังจะออกจากรัง บางทีอาจออกไปเพื่อเตรียมหาปลา จะชูจะงอยปากไปบนอากาศและงอปีกของมันในขณะที่มันเดินไปยังจุดที่จะออกบิน นี่คือการสื่อสารที่ชัดเจนต่อนกตัวอื่นว่ามันไม่ได้เป็นผู้รุกรานและไม่ต้องสนใจมัน มันมีปีกที่ใหญ่และแคบที่กางออกกว้างกว่า6 ฟุตครึ่ง รวมกับทักษะเฉพาะในการล่าและพฤติกรรมในสังคมที่น่าสนใจ แกนเน็ตเป็นนกที่อยู่ร่วมกันเป็นสังคม คุณสามารถได้ยินเสียงฝูงนกตั้งแต่ไกล นกที่กลับมาจากการหาปลาบอกคู่ของมันว่ากลับมาแล้ว และนกที่กำลังออกจากเกาะก็บอกคู่ของมันว่ามันกำลังจะออกไป การเคลื่อนที่ทุกแบบของ Gannets เป็นการสื่อสารทั้งสิ้น โดยประกอบไปด้วยการโค้งคำนับ การยืดปีก การหมุนคอ และการใช้จะงอยปากเคาะหรือถู การกระทำหลากหลายเหล่านี้ล้วนมีความสำคัญต่อกลุ่มนกแกนเน็ต และการร้องของนกแกนเน็ตบ่งบอกคู่นกว่ามันกลับเข้าฝั่งมาแล้ว ในมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดของ Gannets แมวน้ำเคฟเฟอร์ ทำสิ่งที่มันทำทุกวันท่ามกลางแนวสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล เมื่อคุณดูแมวน้ำที่ว่ายน้ำในคลื่น สิ่งที่แปลกประหลาดก็เผยออกมา พวกมันกำลังว่ายน้ำโดยการยกครีบข้างใดข้างหนึ่งไปบนอากาศ หรือไม่ก็ทำหางของมันให้แบนจนดูเหมือนว่ามันกำลังโบกหาง และนี่คือวิธีที่แมวน้ำรักษาความเย็นในอากาศที่ร้อน ลูกแมวน้ำเล็กเกินไปที่จะถูกนำไปยังด้านน้ำเปิดเพื่อให้เย็นลง พวกมันเล่นและเรียนรู้การว่ายน้ำและหาปลาอย่างปลอดภัย ในส่วนว้าวของแนวชายฝั่งทะเลอย่างส่วนตัว โดยมีหินที่โผล่ขึ้นมาล้อมรอบ นกแกนเน็ตและแมวน้ำต้องการความปลอดภัยจากหินเพื่อป้องกันมันจากลมและทะเล นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกมันชอบพื้นที่เรียบกลางเกาะที่มันใช้ทำรัง ไม่มีที่ไหนในแนวชายฝั่งที่แคบที่เป็นหินแบบนี้ การก่อตัวของหินเหล่านี้พิสูจน์แล้วว่ามันท้าทายปัจจัยที่เป็นอันตรายต่างๆเป็นเวลาหลายศตวรรษ พวกมันแข็งแรงพอที่จะทนต่อพายุ เพนกวินแอฟริกันหรือเพนกวินแจ็คแอส อาศัยอยู่ที่นี่เพียงที่เดียวในแอฟริกาใต้และแนวชายฝั่งนามิเบียน และกินอาหารที่คล้ายกันมากกับที่นกแกนเน็ตและนกทะเลอื่นๆกิน เพนกวินแอฟริกันเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งที่สามารถเดินทางได้ไกลถึง 45 ไมล์ในการเดินทางหาอาหาร1ครั้ง นกแกนเน็ตยังแบ่งปันเกาะนกกับนกเคปและนกกาน้ำฝูงเล็กๆนักตกปลาผู้ช่ำชองแห่งโลกนกทะเล นกเหล่านี้ก็กินฝูงปลาซาร์ดีนเช่นกัน และยังมีรังขนาดใหญ่ที่พวกมันสร้างบนแท่นมูลนกหรือริมหน้าผาหิน ตึกเหล่านี้เพิ่มความปลอดภัยต่อนักล่าบนบกอย่างแมวและสุนัขท้องถิ่นหรือหมาในซึ่งสามารถข้ามมายังเกาะโดยทางเดินในช่วงฤดูร้อน ชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของแอฟริกา ส่วนใหญ่เป็นชายหาดสีขาวที่ทอดยาวไป ดังนั้นการรักษาความปลอดภัยของเกาะนกเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนกที่ทำรัง เพราะรังของมันเป็นเครื่องป้องกันอากาศและนักล่า ต่อนกแกนเน็ต พวกมันเป็นนกที่ตัวหนักและอาศัยอยู่ในส่วนที่แบนที่สุดของเกาะ ล้อมรอบด้วยหินที่ปกป้องพวกมัน ปีกที่กางออกกว้างของนกแกนเน็ตต้องอาศัยลมในการยกระดับเพื่อที่จะบิน มีเพียงนกโตเต็มวัยที่สามารถบินอย่างสมบูรณ์ และแม้แต่ตอนนั้นก็มีขั้นตอนที่งุ่มง่ามก่อนที่มันจะออกบิน นี่เป็นวิธีป้องกันลูกนกที่เด็กที่สุดในกลุ่ม โดยให้พวกมันอยู่กลางกลุ่ม ทำให้มีโอกาสน้อยที่นักล่าจะเข้าถึงพวกมัน แกนเน็ตเดินทางไปค่อนข้างไกลเพื่อหาอาหาร ตัวโตเต็มวัยบินไปไกลถึง300ไมล์จากรังในระหว่างช่วงฤดูผสมพันธุ์ และพวกมันเดินทางไกลกว่า 2,000 ไมล์เมื่อพวกมันจำเป็น นกที่ยังไม่โตเต็มวัยจะเดินทางเกือบ 4,500 ไมล์จากเกาะ เพราะว่าแหล่งอาหารของพวกมันคือปลาซาร์ดีน พวกมันตามแหล่งอาหารไป ในขอบนอกของกลุ่มนกมีผืนดินเปิดกว้างที่เต็มไปด้วยเปลือกหอยที่แตก ลานบินแห่งนี้ช่วยนกที่กำลังเริ่มหัดบิน นกที่ยังโตไม่เต็มวัยฝึกการบินทุกครั้งที่เป็นไปได้ มันเป็นการชมที่น่าสนใจเมื่อนกตัวใหญ่กระพือปีก หันจะงอยปากเข้ากับลมและเริ่มวิ่งอย่างเทอะทะเพื่อบินขึ้น เมื่อมีลมน้อยหรือไม่มีเลย นกเหล่านี้ใช้ความพยายามอย่างมากในการยกตัวที่หนักของมันขึ้นไปบนอากาศ เมื่อพวกมันบินขึ้นสำเร็จพวกมันอ่อนช้อยและสง่างาม นกกาน้ำก็กำลังเตรียมตัวที่จะออกจากเกาะ พวกมันต้องตามฝูงปลาที่กำลังมุ่งหน้าไปทางใต้